วันนี้เป็นวันที่สองหลังจากเปิดงานไปเมื่อวานนี้กับมหการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เป็นหนี้ต้องใช้เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน
มหกรรม แก้หนี้ใช่ ค่ะ
ของกระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยงานนี้ธนาคารออมสินได้รับมอบหมายเป็นเจ้าภาพจัดงานที่เมืองทองธานี
เป็นเจ้าภาพ
สี่ ห้า หก
ค่ะ
นะครับสามวันด้วยกันเมื่อวานนี้ก็เปิดตัวด้วยท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์
Impact พิทยาไพศิษฐ์ค่ะ
รัฐมนตรีคลังช่วงเย็นๆก็นายกรัฐมนตรีก็ออกมาเชิญชวนนะ
เออค่ะ
ท่านโพสต์คลิปนะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมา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 ร่วมใจกันแก้ปัญหาหนี้สิน
เขาบอกเมื่อวานนี้เอ่อถึงกับบางบางรายเนี่ยก็แก้หนี้ปลดหนี้ได้เลยนะ
เพราะมันได้อยู่แล้วถ้าพอคุยกันได้ตกลงกันปั๊บก็เรียบร้อยเลย
ถ้าใครมา ก็จะจบได้เลยในวันนั้น
ครับ เดี๋ยวเราไป ที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับซึ่งอยู่ในงานเมื่อวานนี้นะครับก็ไปสรุปไปติดตามไปดูบรรยากาศนะครับการแก้ไขปัญหาแล้วก็บูธต่างๆที่มาร่วมจัดแสดงจัดแสดงแก้ปัญหาหนี้ให้กับ พี่น้องประชาชนนะที่โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้ของสถาบันการเงินของรัฐนะเป็นยังไงบ้างไปติดตามครับ
ค่ะ กับคุณเจต รัจรูญวิทย์ค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลให้เศรษฐกิจภาพรวมทั่วทั้งโลกเนี่ยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเช่นเดียวกันครับซึ่งรัฐบาลก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องของการแก้ไขหนี้ครัวเรือนเช่นเดียวกันนะครับจึงได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับภาคประชาชนและก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทั่วทั้งประเทศสี่ภาคซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
มหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรเป็นการผนึกกำลังของกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ร่วมมือกันจัดขึ้น โดยจะมีสถาบันการเงินผลัดเปลี่ยนกันรับหน้าที่เป็นผู้จัดงานหลักจนครบทั้ง ห้า ครั้ง สำหรับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ทางธนาคารออมสินได้รับมอบหมายเป็นผู้จัดงานหลัก กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้ ณ Impact Hall ห้า เมืองทองธานีโดยธนาคารพร้อมด้วยสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่ง รวมถึงหน่วยงานต่างๆ อีกหลายภาคส่วน ได้พร้อมใจกันนำเสนอมาตรการแก้ไขหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง ครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆ อาทิสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อภาคการเกษตร นาโนไฟแนนซ์ รวมถึงลูกหนี้บัตรเครดิต ตลอดจนให้บริการรับคำปรึกษา แก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนพร้อมรับสิทธิพิเศษอื่นๆ ได้ตลอดงาน ทั้งนี้ทุกสถาบันการเงินพร้อมใจกันขนโปรโมชั่นสินเชื่อเงื่อนไขพิเศษสุด เพื่อเป็นแหล่งเงินเติมทุนให้กับลูกค้ารายย่อยและ เอส เอ็ม อี รวมถึงผลิตภัณฑ์เงินฝาก เพื่อส่งเสริมการออม ด้วยสิทธิพิเศษจูงใจ และบริการทางการเงินอื่นๆ อีกมากมาย
และตอนนี้เราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนเลยว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่เฉพาะประเทศไทยแต่ว่าส่งผลกระทบภาพรวมทั่วทั้งโลกครับในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยเห็นว่าล่าสุดเนี่ยในส่วนของหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่อนข้างสูงมีบางสำนักที่เขาไปสำรวจข้อมูลมาแล้วบอกว่าสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีในส่วนนี้เนี่ยเรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับก็ในส่วนของที่บอกว่าเป็นหนี้อยู่ประมาณสักตัวเลขแล้วแต่เดือนนะครับก็มีการขยับอยู่ระหว่าง แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แต่ในช่วง หลังๆนั้น ตัวสัดส่วนหนี้ตรงนี้ลดลงมาเหลือประมาณสัก แปดสิบ แปดสิบแปด หรือ แปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็มีสองส่วนคือส่วนที่เป็นหนี้เป็นหนี้อยู่กับในส่วนอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของรายได้ นะครับส่วนที่มันลดลงในขณะนี้ก็เป็นเรื่องเพราะว่าหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ใช้แรงงานหรือว่าทำงานอยู่ก็ได้ทำงานอยู่ก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือว่าพวกที่ถูกพักงานในช่วงโควิดนั้นก็กลับเข้ามาทำงานก็ได้มีเงินค่าจ้างเพราะฉะนั้น ตัวรายได้มันก็เพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจฟื้นตัวท่องเที่ยวกลับมาเพราะฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้มันจะค่อยๆลดลงแต่ในเวลาเดียวกันนั้นเราก็ต้องแก้ตัวมูลหนี้มูลหนี้ที่เป็นอยู่ซึ่งมูลหนี้มีสองส่วนส่วนหนึ่งที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วคือเป็นหนี้ที่เสียกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของหนี้ที่ปกติ แต่กำลังที่จะมีปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้ไอ้ส่วนนี้เราต้องแก้
ครับ
เพื่อให้เขาเป็นหนี้ดีต่อไปนะครับส่วนหนี้เสียที่เป็น เอ็น พี แอล นั้น ในสถานะที่เขาขาดผ่อนชำระจนเป็นหนี้เสียไปแล้วก็กลับมาเจรจากลับมาเจรจาเพื่อเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นหนี้ปกติซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาของงานในวันนี้นะครับที่เราบอกว่ามาแก้หนี้ด้วยกันมาแก้หนี้ด้วยกันมีปัญหาไม่ต้องหนีไปไหนนะครับร่วมใจกันแก้หนี้เสร็จแล้วก็ถ้ายังขาดเงินสมมติว่าเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็สามารถที่จะเติมเงินให้เขาไปได้
และเชื่อว่างานนี้มหกรรมร่วมใจแก้หนี้จะเป็นหนึ่งในกลไกที่สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนได้ถูกไหม
ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นนอกจากเป็นเรื่องของที่ท่านนายกให้ความสำคัญนะครับเป็นระดับนโยบายแล้วก็มีคณะกรรมการที่แบ่งงานกันว่ามันมีหนี้กี่ก้อนและแต่ละคนก็ไปดำเนินการเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราจัดต่อเนื่องจากในเรื่องของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ของกระทรวงยุติธรรมอันนั้นสุดท้ายจริงๆคือว่าคนกำลังจะกำลังจะถูกฟ้องคดีถูกบังคับคดีนะครับอันนั้นก็ไปแก้ให้เพื่อให้กลับมาทุกคนกลับมามีสถานะปกติ แต่ในส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากคือว่าหนี้ที่มีอยู่นั้นจะจัดการอย่างไรนะครับจัดการอย่างไรก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นตื่นตัวแล้วก็เข้ามาร่วมในโครงการนี้มากขึ้น แล้วในการจัดงานครั้งต่อไปเราก็จะเชิญชวนทางด้านธนาคารพาณิชย์ของภาคเอกชนนั้นเข้ามาร่วมงานกับเราด้วย
ครับ
นะครับ
นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับท่านครับเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนหนึ่งที่ชมอยู่เนี่ยกำลังเป็นหนี้อยู่แล้วก็แน่นอนพอเป็นหนี้แล้วเนี่ยอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะท่านอยากจะแนะนำหรือว่าให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ครับการเป็นหนี้นั้นก็เป็นความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าแล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์ของการเป็นหนี้นั้นคืออะไร เพื่อมาใช้จ่ายเพื่อมาลงทุนนะครับซึ่งมันก็ก่อให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ยากลำบากตรงนี้ก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการขีดความสามารถในการที่จะชำระเงินคืนให้กับทางสถาบันการเงินนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่รัฐบาลให้ความสำคัญโดยเฉพาะในธนาคารของรัฐนะครับ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆพวกนี้ก็อยากเชิญชวนว่าใครมีปัญหานั้นเนี่ย ก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆนั้นก็เครียดนะครับเพราะฉะนั้นให้มาให้มาที่ ธนาคารทุกแห่งของรัฐ ทั้งที่อยู่ในงานนี้ทั้งที่ไปที่สาขานะครับเราให้ความช่วยเหลือตลอดนะครับอย่างอย่างอย่างงานในวันนี้บางคนก็มาปิดบัญชีเลย เครียดอยู่นานเป็นเป็นปีพอมาถึงธนาคารเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาลดเขาลดเขาลดไอ้งวดชำระให้ไอ้งวดชำระที่นั้นก็จะไปตัดเงินต้นแค่นี้เขาก็แฮปปี้แล้ว
เชื่อว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็จะสามารถที่จะคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังเป็นหนี้อยู่ได้ส่วนหนึ่งอย่างแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับสำหรับกลุ่มลูกหนี้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ครับคุณผู้ชมครับพี่เจตครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับและผมอยู่กับพี่นรพัฒน์นะครับซึ่งเป็นประชาชนที่มาร่วมในงานนี้ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอ๊ะความสนใจที่มาในงานในครั้งนี้นะครับพี่สนใจในเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
มาเรื่องของในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เผอิญได้รับผลกระทบ จากโควิดมาตั้งแต่รอบแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตมาเยอะมาเรื่อยๆครับที่ประเทศเราเจอมานะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำงานของเราได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ออกโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะครับช่วยเหลือประชาชนช่วยได้มากๆเลย
ครับ อืม คือหลังจากที่เรามาขอคำปรึกษาจากบูธของธอสเองรวมถึงมาในงานนี้ก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
ครับ สบายใจขึ้นครับมีทางออกนะครับคือว่าตอนแรกมันคิดว่ามันจะตันไปเรียบหมดแล้วเพราะว่า
ครับ อือฮึ
เอ่อกว่าจะได้ทรัพย์สินมากว่าจะได้บ้านมาหลังนึงเนาะมันมันไม่ใช่ง่ายเลยนะครับมันมันแลกมาด้วยความยากลำบากมากๆพอวันวันหนึ่งเราจะรักษามันไม่ได้แล้วนะมันมันมันทำให้เรามันทำให้เราเครียดนอนไม่ได้เลยนอนนอนไม่หลับเลยฮะ
ครับ ครับ อืมครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่นรพัฒน์นั้นได้ฝากถึงใครที่กำลังมีความทุกข์ใจกลุ้มใจในเรื่องของการเงินหรือว่ากำลังเป็นหนี้อยู่นะครับอยากให้เชิญชวนมาที่งานนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับว่าให้กล้าตัดสินใจเดินมาที่งานนี้นะครับแล้วมันเหมือนกับว่าคุณเดินมาเนี่ยคุณไม่ได้เดินมาหาทางตันแต่คุณเดินมาหาทางออกร่วมกันนะครับแล้วการบริหารจัดการหนี้เนี่ยมันก็ทำให้คุณรักษาทรัพย์สมบัติของคุณเอาไว้ได้ด้วยที่คุณหามาได้อย่างยากลำบากกล้าตัดสินใจมาเถอะครับแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีผมเชื่อว่าคุณกลับไปคุณนอนหลับแน่นอนเหมือนผมครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นรพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นๆภายในงานนี้กันต่อนะครับ อีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจครับทาง Exim Bank ครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุเมธสวัสดีครับพี่สุเมธครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บริษัทสินเจเต็กจำกัด
ครับความสนใจและความตั้งใจที่ทำให้เรามางานนี้
ครับ
เกิดจากอะไรครับพี่
เพราะเราเคยเป็นลูกค้าของแบงก์เอ่อ Exim Bank ก็ให้ความช่วยเหลือแล้วตอนนั้นเราหลายปีเราก็เจอปัญหาเกี่ยวเรื่องตลาดโลกแล้วมันการผันผวนราคา
ครับ
fluctuate มากก็ทำให้เราก็มีเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ทางธนาคารแล้วก็ให้ความร่วมมือก็ชำระลูกหนี้มาตลอดก็ยังก็ยังต้องเรียนได้อยู่
อืม อืม
ธนาคาร Exim Bank ให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ครับได้
ก็เลยสนใจที่จะมาร่วมงานแล้วหลังจากที่ขอคำปรึกษารวมถึงเข้ามาร่วมในงานครั้งนี้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อ่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพี่
ก็เรียกว่า Exim Bank ก็ให้ความช่วยเหลือก็ให้ข้อมูลเราช่วยเหลือทุกอย่างแล้วทีนี้เราก็ได้ดำเนินการเคลียร์ก็จะพยายามจะเคลียร์ก็ช่วยช่วยตลอดว่าเราก็ให้ความร่วมมือ
ครับ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเราก็จะการขยายจะทำ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกเพิ่มเติมอีกเพราะเสียงให้ความช่วยเหลือตลอดครับแต่ว่าเราก็ยังมีภาระหนี้ที่เราชำระมาตลอดแต่ตอนนี้ก็ได้เราการจะเคลียร์เพิ่มเคลียร์ให้มันได้เคลียร์หนี้ที่ยังคาราค้างค้างค้างอยู่
อืม ครับก็คือได้ช่วยเคลียร์ในภาระหนี้ที่ยังค้างอยู่
ใช่ ให้ความร่วมมือตลอดใช่
ทำให้เราสามารถมีสภาพคล่องได้มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่อาทีใช่ใช่แต่ว่าทำให้เรามีวิธีที่จะว่าดำเนินการแต่ได้ดำเนินการต่อและแต่เราเคลียร์หนี้ให้แบงก์ตลอดให้ความร่วมมือตลอด
สุดท้ายนี้การที่มางานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ในครั้งนี้ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีมากเพราะว่าทางธนาคารก็ให้ให้ ให้ความช่วยเหลือข้อมูลอะไรมันเกี่ยวให้วิธีทำทำยังไงให้ความทุกอย่างเดียวคือเราเป็นลูกค้า เก่าแก่ของ Exim Bank เหมือนกันสำคัญมากเพราะ Exim Bank เป็นตัวที่ช่วยได้ตลอดเลย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุเมธเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับกลับคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงของประชาชนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับสุดท้ายนี้กลับไปทางพี่เจตครับผม
ครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิทัยรัตนากรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเจ้าภาพของการจัดงานครั้งแรกนะครับที่กรุงเทพมหานครครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ใช่ครับ ครับ ครับในในภาพรวมก็คึกคักมากนะครับแล้วก็ธนาคารออมสินรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งนี้ก็
ครับ
มาหมดเลยนะครับแบงก์รัฐแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรทั้งหมดก็มานะครับ แบงก์รัฐ หน่วยงานพันธมิตรเช่น กองทุนการออมแห่งชาติ
ครับ
กยศหรือหน่วยงานอย่างเช่นตลาดทรัพย์หรือกลตก็มาให้ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นจัดงานนี้ก็หลากหลายมากมีทั้งเรื่องแก้หนี้มีทั้งเรื่องการเติมสินเชื่อนะครับก็มีสินเชื่อผ่อนปรนสำหรับคนที่ยังต้องการสภาพคล่องก็มาขอสินเชื่อผ่อนปรนได้มีทั้งเงินฝากก็มีเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูงเป็นพิเศษ
ครับ
มีทั้งเรื่องการฝึกอาชีพให้ความรู้มีหลายเรื่องนะครับนี่ครับก็ต้องต้องยอมรับว่าตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ซึ่ง ลูกหนี้บางท่านของแบงก์รัฐ หรือสถาบันการเงินอื่นๆนะครับมีอาจจะมีความยากลำบากหรือมีปัญหาเรื่องการชำระหนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยากจะเข้ามาคุยกับแบงก์รัฐ
ครับ
หรืออาจจะส่ง ต่อไปที่แบงก์พาณิชย์ด้วยก็ได้
คุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะฮะแม้ว่าจะเป็น เอ็น พี แอล แล้ว
ครับ
นะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาก่อนเข้ามาคุยกับธนาคารต่างๆก่อน
ครับ ครับ
ท่านจะพบกับทางออกอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และนี่คือบรรยากาศสำหรับงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งจัดที่ Impact Hall ห้า เมืองทองธานีครับซึ่งงานเนี่ยก็จะจัดไปจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะครับไม่เพียงเท่านี้ครับยังจะมีกิจกรรมต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนมกราคมปีหน้านะครับอีกสี่ครั้งไปยังสี่ภูมิภาคทั่วทั้งประเทศเชิญชวนคุณผู้ชมครับที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินเข้ามาพูดคุยกันเพื่อแก้ไขปัญหานะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชมครับในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนครับจะสัญจรไปที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นฮสองนะครับ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมครับที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ปีหน้าครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมจะไปกันที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวนชลบุรีครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับไปกันที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่มีหนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาหนี้สินตามสโลแกนที่เขาบอกเอาไว้ครับว่ามีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณเจต เลิศจรุนวิทย์แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ